สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ สำหรับแพทเทิร์น ลายต่อไปนะ ที่พี่อ้อจะสาธิตให้ทุกท่านได้รับชมกัน ลักษณะของลายทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เหมือนกันแบบนี้นะจ๊ะ พี่ๆน้องๆจ๋าลายนี้ก็ถักไม่ยากแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน พี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆก็สามารถถักตามได้นะ ส่วนอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้นะ พี่อ้อใช้ไหมซัมเมอร์ซอฟ ตัวนี้เป็นอะคริลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ขนาดเส้น สิบแปด แล้วก็เข็มโครเชต์พี่อ้อเลือกใช้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิล พี่ๆน้องๆทุกท่านก็ลองนำไปปรับใช้กันนะจ๊ะ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆทุกๆท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ หลังจากชมคลิปนี้จบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะจ๊ะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าเวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน พร้อมกันแล้วเราไปลงมือถักกันเลยจ้า สำหรับแพทเทิร์นลายนี้นะจ๊ะ พี่อ้อจะขึ้นต้นโดยวิธีการถักเป็นโซ่นะ ส่วนจำนวนโซ่ที่เราจะถักนะจ๊ะ พี่อ้อจะสาธิตทั้งหมด สองช่วงลาย ดังนั้นพี่อ้อก็จะขึ้นโซ่ประมาณ ห้าสิบ หลักไว้ก่อน สำหรับจำนวนโซ่นะ หลังจากเราถักไปแล้ว ถ้าเหลือเราสามารถมาแกะออกในภายหลังได้นะ ได้จำนวนโซ่ทั้งหมด ห้าสิบ หลักตามที่พี่อ้อจะสาธิตแล้วนะ ต่อไป พี่อ้อจะพันหัวเข็มสองครั้ง หรือ treble crochet นั่นเอง มาโซ่หลักที่สิบนะ ถัก treble crochet ลงไปนะจ๊ะ ถักทั้งหมดห้าหลัก หลักที่หนึ่งแล้วนะ หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะ ต่อไปถักโซ่เจ็ด ได้โซ่เจ็ดแล้ว นับโซ่มาหลักที่ห้า ถัก single crochet ถักโซ่ห้า แล้วก็พลิกกลับมา นับมาหลักที่สาม ถัก double crochet ลงไป หนึ่งครั้ง ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็นับโซ่หลักที่สาม ถัก double crochet ลงไปอีกหนึ่งครั้ง เราก็จะได้มาแบบนี้นะ ต่อไปโซ่ห้า แล้วก็พลิกกลับมา ถัก double crochet ให้ตรงกับหลักของแถวที่ผ่านมานะ ต่อด้วยโซ่สอง นับโซ่มาหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม ถัก double crochet ลงไป เราก็จะได้เหมือนช่องเล็กๆ สี่เหลี่ยมแบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปถักโซ่หนึ่ง พี่อ้อก็จะพยายามถักช้าๆเนาะ พันหัวเข็มสองครั้งหรือ treble crochet หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่หลักที่ห้า ถัก treble crochet ต่ออีกสี่ครั้งหรือว่าสี่หลักนั่นเอง หลักที่สองแล้วนะจ๊ะ หลักที่สาม หลักที่สี่ แล้วก็หลักสุดท้ายหลักที่ห้า ขอโทษจ้ะ หลักที่สี่แล้วนะ ต่อไปหลักที่ห้า หนึ่งช่วงลาย เราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ ต่อไป ถักโซ่เจ็ด โซ่เจ็ดแล้วก็นับโซ่มาหลักที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนที่เราขึ้นลายแรกนะ ถัก single crochet ลงไป ถักโซ่ห้า พลิกกลับมา นับโซ่มาหลักที่สาม ถัก double crochet ลงไปหนึ่งครั้ง ต่อด้วยโซ่สอง แล้วก็นับโซ่มาหนึ่ง สอง สาม หลักที่สาม ถัก double crochet ลงไปอีกหนึ่งครั้ง ต่อไปโซ่ห้า พลิกกลับมานะ ถัก double crochet ให้ตรงกับหลักของแถวที่ผ่านมา ตามด้วยโซ่สอง ที่จริงลายนี้ก็จะซ้ำนะ หนึ่ง สอง สาม ซ้ำกับช่วงลายแรก เห็นไหมจ๊ะ จะเหมือนกันนะ โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาที่โซ่หลักที่ห้า ทำเหมือนเดิมแบบนี้นะ ถักด้วย triple crochet ทั้งหมดห้าหลัก สองแล้วนะจ๊ะ หลักที่สาม หลักที่สี่ แล้วก็หลักที่ห้า สองช่วงลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ จบด้วยโซ่สอง โซ่สองนะ พี่อ้อจบด้วยโซ่สองแล้วก็ถักด้วย triple crochet โซ่หลักที่สามนะ หนึ่ง สอง สาม น่าจะเป็น triple crochet มากกว่าพี่น้องจ๋าเนี่ย แถวแรกก็จะจบลักษณะนี้นะจ๊ะ ขึ้นแถวที่สอง ตรงนี้เห็นไหมจ๊ะ มีโซ่เหลืออยู่เดี๋ยวเราค่อยมาแกะออกในภายหลังได้นะ จะแกะหรือจะตัดออกเลยก็ได้นะจ๊ะ แถวแรกเราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ แถวต่อไปเราถักด้วยโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พลิกกลับมา ถัก triple crochet หรือว่าพอสองคอทั้งหมดห้าหลัก ถักให้ลงให้ตรงขอโทษจ้ะ ลงให้ตรงกับหลักของแถวที่ผ่านมานะ หลักที่ห้า ถักด้วยโซ่ห้า ถัก single crochet หนึ่งครั้ง ต่อด้วยโซ่ห้า ถัก treble crochet ห้าหลัก treble crochet หรือว่าพอสองคอก็คือพันหัวเข็มสองครั้ง ให้ตรงกับหลักของแถวที่ผ่านมา หนึ่งช่วงลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่วงลายที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถัก single crochet หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอสองคอหรือ treble crochet ห้าหลัก ตรงนี้เราจบด้วยโซ่สอง ถัก treble crochet โซ่หลักที่สามนะ ต่อไปแถวที่สามนะ ขึ้นด้วยโซ่เจ็ด พลิกกลับมา ถัก treble crochet หรือว่าพอสองคอนะ ตรงที่หลักแรก ต่อด้วยโซ่เจ็ด ต่อด้วยโซ่เจ็ดนะ แล้วก็นับโซ่มาหลักที่สอง ถัก single crochet ลงไป โซ่ห้า พลิกกลับมา นับโซ่มาหลักที่สาม ถัก double crochet ลงไปหนึ่งครั้ง โซ่สอง โซ่สองเสร็จแล้วก็นับโซ่มาหลักที่สาม ถัก double crochet ลงไป แบบนี้นะจ๊ะ จะได้สองช่องเล็กๆ ต่อด้วยโซ่ห้า พลิกกลับมา ถัก double crochet ให้ตรงกับหลักของแถวที่ผ่านมา ต่อด้วยโซ่สอง นับโซ่มาหนึ่งสองสามหลักที่สาม ถัก double crochet ลงไปเราก็จะได้ช่องเล็กๆสี่ช่องแบบนี้นะ ต่อไป โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้งหรือ treble crochet ขอโทษจ้ะพันหัวเข็มสองครั้งหรือว่า treble crochet นั่นเอง ถักทั้งหมดห้าครั้งด้วยกัน ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามเราถักลงในตัวหลักนะ ครั้งที่สี่และครั้งที่ห้าเราถักลงในช่อง ต่อไปโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง มาที่โซ่หลักที่สามหรือว่าหลักกลางพอดีนะ ถัก single crochet แล้วก็ถักโซ่ห้า นับโซ่มาหนึ่ง สอง สาม หลักที่สามนะ ต่อด้วยโซ่สอง หนึ่ง สอง สาม ถัก double crochet ลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พลิกกลับมา ถัก double crochet ให้ตรงกับหลักของแถวที่ผ่านมา ถักโซ่สอง นับโซ่มาหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถัก double crochet ลงไป หนึ่งครั้ง ต่อด้วยโซ่หนึ่ง ลายก็จะซ้ำๆนะ ช่วงลายนี้เราก็ถักต่อได้แล้วนะ ตรงนี้เราก็จะถักด้วย treble crochet หรือว่าพอสองคอห้าครั้ง ลองถักต่อกันดูนะ แถวที่สามนะ จะออกมาลักษณะนี้ ต่อด้วยโซ่หนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้ง มาที่โซ่หลักนี้นะ แล้วก็จบด้วยโซ่สอง treble crochet ลงในโซ่หลักที่สาม แถวที่สามจะจบแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่อ้อจะสาธิตให้ดูอีกหนึ่งแถวนะจ๊ะ แถวนี้ก็ขึ้นด้วยโซ่เจ็ดเหมือนกัน พี่กลับมา พันหัวเข็มสองครั้งหรือ treble crochet ให้ตรงกับหลักของแถวที่ผ่านมา ต่อด้วยโซ่ห้า ถัก single crochet ถัก single crochet หนึ่งครั้ง แล้วก็ต่อด้วยโซ่ห้า ต่อไปถัก treble crochet หรือว่าพอสองคอห้าหลัก ลงให้ตรงกับหลักของแถวที่ผ่านมานะ สาม สี่ ห้า ต่อไปโซ่ห้า ลายก็จะถักซ้ำๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้าแล้วเราก็ถัก treble crochet ห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อด้วยโซ่ห้า ลงมาในช่องนี้นะ ถัก single crochet Single crochet หนึ่งครั้งแล้วก็ต่อด้วยโซ่ห้า พันหัวเข็มสองครั้งหรือ treble crochet ลงให้ตรงกับหลักของแถวที่ผ่านมานะ จบด้วยโซ่สอง treble crochet หนึ่งสองสามในหลักที่สาม ขอโทษจ้ะ พี่อ้อใช้เข็มเล็กไปหน่อยก็เลยค่อนข้างจะหลุดบ่อย เนี่ยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ พี่ๆน้องๆสังเกตไหมจ๊ะ ช่วงลายเขาจะสลับกันแบบนี้นะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พลิกกลับมา พันหัวเข็มสองครั้งหรือ treble crochet นั่นเองนะ ให้ตรงกับหลักของแถวที่ผ่านมา นี่ โซ่หนึ่ง treble crochet ห้าครั้ง หนึ่ง สอง ข้างบ้านเสียงดังแล้วพี่น้องจ๋า ถ้ามีเสียงแทรกเข้ามาบ้างก็ต้องขออภัยนะจ๊ะ เพราะว่าพี่อ้อ อัดคลิปวิดีโอช่วงกลางวัน บ้านติดกันก็ค่อนข้างจะควบคุมสิ่งแวดล้อมไม่ได้พี่น้องจ๋า ถ้าไม่เช่นนั้นพี่อ้อจะต้องถักกลางดึกทุกคืน ร่างกายก็ไม่ไหวนะพี่น้องจ๋า ทานไม่ไหว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็มาที่หลักที่สาม ซึ่งเป็นหลักกลางพอดี single crochet แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ไหมเส้นนี้ก็ข้อเสียของเขาคือเขาจะพันกันง่ายนะพี่น้องจ๋า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม double crochet แล้วก็โซ่สอง ถักซ้ำๆอ่ะ สองช่องแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พลิกกลับมา แล้วก็ double crochet ให้ตรงกับหลักของแถวที่ผ่านมานะ โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม เราก็จะได้สี่ช่อง เหมือนกับที่เราถักมาแถวที่ผ่านมานะ ต่อด้วยโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก treble crochet ห้าครั้ง ครั้งที่หนึ่งแล้วนะจ๊ะ ครั้งที่สอง พี่อ้ออาจจะถักเร็วหน่อยนะ เพราะว่าลายเขาซ้ำแล้ว ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ แล้วก็ครั้งที่ห้า จะถักเหมือนช่วงแรกอะ่ะ เป็นลายช่วงแรกนะ เดี๋ยวพี่อ้อขยายให้ดูชัดๆ เห็นไหมจ๊ะ จะเหมือนกันแล้วก็ลายเขาจะตรงกันนะ ที่เหลือก็ลองถักต่อนะ เดี๋ยวพี่อ้อจะถักต่อมาจนถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งนะจ๊ะ ตรงนี้เราถักโซ่หนึ่งแล้วก็ treble crochet หนึ่งหลัก หลังจากนั้นเราก็จะจบด้วยโซ่สอง หนึ่ง สอง สาม มาหลักที่สาม ทุกแถวเราก็จะจบเหมือนกันนะ จบด้วยโซ่สอง แล้วก็ treble crochet หนึ่งครั้งแบบนี้นะ แถวถัดไปก็จะขึ้นเหมือนที่แถวที่ผ่านมาก็เหมือนแถวที่สอง ถักวนกลับไปนะ เดี๋ยวพี่อ้อจะถักวนกลับไปเรื่อยๆ พี่อ้อเชื่อว่าพี่น้องทุกท่านก็น่าจะถักได้แล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถักวนกลับมา ตรงนี้เราก็ยังคง ลงที่หลักเดิม พันหัวเข็มสองครั้งนะ แล้วก็ต่อด้วยโซ่เจ็ด แล้วก็มาซิงเกิล เสร็จแล้วโซ่ห้า ทำช่องเล็กๆแบบนี้นะ ก็ลองถักต่อกันดู สิ่งแวดล้อมที่บ้านพี่อ้อ <laughs> ทำไม่ได้แล้วพี่น้องจ๋า คงจะถักได้เท่านี้นะ สาธิตเท่านี้ก่อนแล้วกัน เชื่อว่าพี่ๆน้องๆหลายๆท่านก็สามารถจะถักได้แล้วนะ และอากาศร้อนมากด้วยที่สำคัญ ทำคลิปกลางวันมันก็อุปสรรคเยอะแบบนี้ พี่ๆน้องๆจ๋า ในหลายๆคลิปน่ะ พี่อ้อจำเป็นต้องตัดเสียงออก พี่น้องบางท่านไม่เข้าใจว่าทำไมถึง ไม่ไม่ใส่เสียงพูดเข้าไปด้วย ใส่เข้าไปไม่ได้จริงๆ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมรอบบ้านเสียงเขาจะดังมากอะ เสียงเขาจะแทรกเข้ามา แล้วกลัวพี่พี่น้องๆ ฟังไม่รู้เรื่องอะจ้ะ นะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะ ส่วนแพทเทิร์นต้นแบบที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า พี่อ้อถักความยาวมาประมาณหนึ่งนะ เราก็จะเห็นลักษณะของลายชัดยิ่งขึ้นแบบนี้นะ พี่ๆน้องๆทุกท่านก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะจ๊ะ ลายนี้ไม่ยากถักซ้ำๆนะ พี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า